สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะของคนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ 2565 เราจะมาดูดวงกันเลยในด้านการงานนะคะ โชคลาภนะคะ ด้านสุขภาพเนาะความรักสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วสำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าคนโสดสนิทนะคะ จะไปในทิศทางไหนได้บ้างเนาะในเดือนนี้นะ ขอหมอจับไพ่สักครู่นะคะ ขอให้ทุกดวงที่เข้ามาในดูคลิปวิดีโอนี้ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิให้นิ่งเนาะเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ อธิษฐานจิตและการขอพรในไพ่ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านจะบอกกล่าวอะไรเนาะในเดือนนี้เนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในทุกด้านที่หมอบอกไป ขอหมอจับไพ่สักครู่ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันได้เลย ขอหมอเปิดไพ่ก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ มาดูกันเลยนะคะสำหรับคนที่วางแผนนะคะ ในเรื่องการงานอนาคตเนาะที่หมอกำลังจะบอกไว้ คนที่มีโอกาสอยากจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าไปติดต่อเรื่องการงานเรื่องความรักทำวีซ่าเรื่องการงานเรื่องความรักนะคะ ในเดือนนี้หรือว่าช่วงปลายปีนี้จะประสบความสำเร็จเนาะในไพ่ที่หมอบอกมีโอกาสคาบเกี่ยวในครึ่งเดือนหรือว่า 1 เดือนไปแล้วมีโอกาสไปยื่นเรื่องแล้วประสบความสำเร็จผ่านวีซ่าผ่านในการจะไปหาแฟนก็ได้เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าจะไปศึกษาหาความรู้ในเรื่องการงานจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษาเนาะสิ่งที่หมอบอกด้านงานประสบความสำเร็จ ยิ่งเดินทางไกลการท่องเที่ยวหรือว่าการทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยที่หมอบอกในเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จชีวิตไปในทางที่ราบรื่นด้านการงานไปในทิศทางที่ดีค่ะ ไม่มีอะไรติดขัดบางครั้งอาจจะล่าช้ามาแล้วตกมาแล้วเดือนที่แล้ว แต่เดือนนี้จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่คุณจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะมีความกังวลในตัวสูงเนาะในไพ่ขึ้นมาในเรื่องการงานต่างๆนะคะ คือเราตั้งใจหรือมุ่งเป้าไปแล้วว่าเราจะทำอะไร เราคิดว่าเราทำได้ประสบความสำเร็จก็ไปครึ่งหนึ่งแล้วที่หมอบอกถูกสุดท้ายคือความพยายามด้วยตัวของเอง มันก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้น คนที่ทำงานในด้านออนไลน์นะคะ สื่อสารการพูดการเจรจาในเดือนนี้จะปังและไปในทิศทางที่ดี มีความร่ำรวยโชคลาภความมั่งคั่งกำลังจะเข้ามาอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินนะคะ หรือบางกรณีเก็บหอมรอมริบอยากได้บ้านนะคะ หรือว่าเป็นเงินสดนี่คุณจะได้เลยในเดือนนี้ ประสบความสำเร็จแน่นอนสิ่งที่หมอบอก ถ้ายิ่งหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะ หรือว่าถือศีลกินเจด้วยผสมกันที่หมอบอกในเดือนนี้คุณจะมีความโชคดีในเรื่องการงานการเงินเรื่องการงานทุกอย่างเด่น ในความรักก็เช่นกัน คนที่มีคู่มีครอบครัวบางครั้งยึดติดหรือจบความสัมพันธ์ไปแล้วหมอต้องบอกอย่างนี้นะคะ แบกรับภาระความรู้สึกของคู่เราไว้ หรือว่าบางคนจบกรณีในเรื่องของมือที่3เข้ามาเนี่ยคุณจะพบเจอคนที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามา แต่ขอให้อยู่นิ่งๆใจเย็นๆใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักในครั้งนี้สักครู่ที่หมอบอกเนาะจะเจอคนที่มันดีหรือว่าคนที่มีศีลธรรมเสมอเราหรือว่าเขารักในครอบครัวเช่นเดียวกับเรา เราอาจจะเป็นพ่อม่ายพ่อร้างแม่ร้าง พ่อม่ายแม่ร้างได้มีลูกติดมีพันธะ แต่คนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษารักแดนไกลที่เข้ามาผูกความสัมพันธ์กับเรา อาจจะติดต่อเราในโลกโซเชียลออนไลน์หรือพบเจอกันในด้านของโลกออนไลน์ที่หมอบอกประสบความสำเร็จเขาอาจจะเดินทางมาหาเราหรือได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในอนาคตก็ได้สิ่งที่หมอบอก ขอให้คุณใจเย็นๆค่อยๆพิจารณาไปสำหรับคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยในเดือนนี้คุณอยากอยู่คนเดียวหรือใช้ความรู้สึกในเรื่องการงานการเงินมากกว่า ยังไม่ได้มุ่งเป้าเรื่องความรักเท่าที่ควร แต่ถ้าเกิดคุณอยู่นิ่งๆเฉยๆที่หมอบอก แต่งสวยแต่งหล่อไปค่ะ จะมีคนเข้ามาหาพูดคุย คุณสามารถพูดคุยได้ แต่คุณยังไม่ตัดสินใจที่จะคบหาหรือดูใจกันที่หมอบอก จะรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว ยังไม่อยากจะ take action หรืออยากจะพูดคุยกับใครมาก ถามว่าคุยได้ไหมคุยได้แก้เหงา แต่คุณยังไม่รู้สึกที่จะจริงจังกับใครในเดือนนี้เนาะที่หมอบอกอะสำหรับคนที่โสดสนิทเนาะในไพ่ขึ้นมาคือ เลือกมุ่งมั่นหรือตั้งเป้าเป็นเรื่องการงานการเงินขอให้ประสบความสำเร็จอยากมีบ้านมีรถบางกรณีที่หมอบอกไปนะคะหรืออยากจะซื้อของประดับของใช้ที่มันมีคุณค่าอาจจะเป็นเพชรทองอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะซื้อได้ในเดือนนี้ หรือมีโอกาสเก็บเงินที่มันเป็นเงินก้อนมากขึ้น ในเรื่องการงานมันเด่นที่หมอบอกนะคะ บวกกับการทำบุญแล้วถ้าเกิดคนไหนปฏิบัติหรือว่าถือศีลกินเจอยู่แล้ว หมอก็อนุโมทนาบุญด้วยดวงคุณก็จะดีมากขึ้นที่หมอบอกว่าโชคลาภเปิดบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางหรือจุดธูป5ดอก สักนิดนึงนะคะ จะเป็นวันอังคารหรือวันพฤหัสก็ได้ ขึ้นน้ำเปล่าสักแก้วหนึ่งพวงมาลัย1พวงผลไม้5อย่างขอพรกลางแจ้งได้เลยหน้าบ้านนะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกที่หมอบอกโชคลาภการเงินบางคนบางกรณีอาจจะถูกหวยทั้งใต้ดินรัฐบาลก็ได้ในเดือนนี้นะคะมีโอกาสสมหวังสูงที่หมอบอกมีความโชคดีความร่ำรวยรออยู่เนาะสิ่งที่หมอบอกถ้าเกิดเราจบยุติความสัมพันธ์ไปแล้วในบางกรณีเนี่ยที่หมอบอกไปก็คือไม่ต้องไปยึดติดอะไรปล่อยวางไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเจอสิ่งที่ดียิ่งเราใช้เวลาอยู่กับตัวเองเรารักตัวเองมากเท่าไหร่คนที่ดีเขาก็จะเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ต้องไปร้องขอหรือขอร้องเขาหรือไม่ต้องไปวิ่งตามความรักให้มันเหนื่อยเหมือนที่ผ่านมาที่หมอบอกมันจะเจอสิ่งดีๆค่ะถ้าเกิดบางกรณีเนี่ย ที่อยู่กันแบบเป็นคู่ครองนะบางทีอาจจะเหนื่อยอีกคนนึงกดดันพูดจาไม่ดีใส่เราทำให้เรามีความเครียดความกังวลคุณก็อยากบางทีอาจจะยุติหรืออยากจะอยู่คนเดียวหรือว่าแยกย้ายกันไปต่างคนต่างอยู่นอนคนละมุมห้องก็ได้ที่หมอบอกมันเป็นไปได้ในไพ่ขึ้นมาหรือเขาใช้เงินเก่งมากกว่าเราเรารู้จักเก็บหอมรอมริบแต่อีกคนนึงไม่เก็บหอมรอมริบคุณก็จะเหนื่อยเนาะระวังด้านสุขภาพความเครียดไมเกรนปวดหัวนะคะโรคศีรษะวิงเวียนนอนไม่หลับหน้ามืดตาลายที่หมอบอกไปการปวดเมื่อยช่วงคอบ่าไหล่ให้ระวังไว้นิดนึงช่วงหัวเข่าต้นขานะคะสำหรับคนที่เกิดเดือนกุมภาเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะการดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะหมอนิ่มไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาประสบความสำเร็จในทุกด้านที่มุ่งหวังหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองปลดหนี้หมดสินนะคะขอให้โชคดีมีชัยแล้วก็ขอให้พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะขอให้ร่ำรวยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ